นะคะ ก็มีคาบที่หนึ่งคาบที่สองคาบที่สามจนถึงคาบที่แปดนะคะ คาบที่แปดก็คือเวลาเรียนสุดท้ายก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นะคะ นี่คือเราจัดการเรียนการสอนเต็มเต็มเวลาอยู่นะคะ เราจะเรียนทั้งหมดอยู่ปวชเนี่ยสิบแปดสัปดาห์นะคะ ปวสสิบห้าสัปดาห์ รวมการสอบปลายภาคด้วยนะคะ ในเมื่อเราเรียน การเรียนตามตารางเรียนทั้งตลอดหลักสูตรนะคะ จนถึง สามปีสองปีนะคะ ทีนี้นะคะผู้ปกครองก็สามารถดูได้เลยหนึ่งภาคเรียนน่ะนักศึกษามีผลการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยว ผู้ปกครองก็จะได้ผลการเรียนจากอาจารย์ที่ปรึกษานะคะว่า บุตรหลานของท่านนะคะมีผลการเรียนเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าผลการเรียนมีผลการเรียน ที่ไม่ติดอะไรเลยนะคะ ทางวิไลก็ขอชื่นชมนะคะ ที่บุตรหลานของท่านตั้งใจเรียนเรียนดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบุตรหลานของท่านนะคะ มีผลการเรียนที่ไม่เป็น ไม่เป็นหนึ่งแล้วก็ถึงสี่นะคะนี่นี่ถือว่ามีผลการเรียนที่ผ่านเกณฑ์อยู่ แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะมีศูนย์นะคะมส ขส มผ แล้วก็ขรนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางวิทยาลัยก็ช่วยเหลือนักศึกษาเพื่อให้จบเกณฑ์ตามตามหลักสูตรนะคะ เราก็จะมีการลงทะเบียนซ่อมเสริมให้สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะที่มีผล